หกล้อราคาถูกคุณภาพดีนะครับผม เอฟ อาร์ อาร์ ตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ ใครต้องการหกล้อเข้าไปใช้นะครับ ตัวนี้พร้อมทะเบียนเนี่ยไม่ถึง ห้าแสน นะครับ ไม่ถึง นะครับผม นี่แชสซีดำสวยแล้วก็ยาวท้ายเสมอนะครับ ถึงหกเมตรสี่สิบเลยนะครับผม ตัวนี้ สี่ เอช เค เทอร์โบคู่นะครับ สองร้อยสี่สิบ แรงม้าเลยนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวรุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้ตัวยูโรห้านะครับผม สวัสดีครับผม CCW คลังอะไหล่นะครับผม ใครต้องการหกล้อถูกราคาดีคุณภาพดีนะครับผม เอฟ อาร์ อาร์ นะครับ ตัวนี้ เอฟ อาร์ อาร์ เก้าสิบ ตัวนี้ สี่ เอช เค เทอร์โบคู่นะครับ สองร้อยสี่สิบ แรงม้าเลยนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวรุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้ตัวยูโรห้านะครับผม แล้วก็ที่ สำคัญตัวนี้แชสซียาวนะครับ ถึงหกเมตรสี่สิบเลยนะครับผม นี่แชสซีดำสวยแล้วก็ยาวท้ายเสมอนะครับ นี่ตัวนี้เขาต่อมาติดคลิปท้ายเฉยๆนะครับ แต่ว่าไม่มีผลอะไรนะครับผมแข็งแรงอยู่ดี นะครับ ครับก็เป็นสเปคหน้าแหนบหลังแหนบเหมือนเดิมนะครับ สเปค standard เลยครับตัวนี้เป็นเฟืองเร็วนะครับ เบอร์ เฟืองเบอร์สิบครับผมตัวนี้ นะครับ เฟืองเร็วเนี่ยลอยตัวดีนะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับผมใครต้องการเอารถไปทำรถสไลด์เนี่ยเน้นเหมาะมากนะครับ รถสไลด์หรือว่ารถที่วิ่งล่องหลังถนนนะครับบรรทุกสินค้าทั่วไปเนี่ยก็ใช้ ใช้เฟืองเร็วเนี่ยจะจะดีนะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับผม อ่ะแล้วตัวนี้มาพิเศษนี่คือตัวนี้ สี่ เอช เค เทอร์โบคู่นะครับ สองร้อยสี่สิบ แรงม้า เป็นตัวรุ่นใหม่แล้วนะครับผม นี่นะครับ เครื่องนิ่มเลยนะครับผม สี่ เอช เค เทอร์โบคู่ สองร้อยสี่สิบ แรงม้า ไปเดี๋ยวค่อยๆดู นี่ไฟหน้าเป็นซีนอนด้วยนะครับสำหรับตัวนี้ เออเออ นี่ครับ นี่ ตัวนี้ครับเป็นยูโรห้าแล้วนะครับ มาเทอร์โบคู่ นะครับผม น้ำมันเท่าเดิมนะครับ แต่ได้แรงม้าที่แรงขึ้นนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับใต้หัวสวยนะครับ เป็นโรโบคอปไม่มีที่นอนนะครับผม อ่า ตัวนี้ใต้หัวสวยครับ หัวตรงรุ่นบ้านเรานะครับ ตัวนี้วางแทนกันได้เลย ครับ อันนี้จะเป็นชุด plain ๆนะครับ สีขาว ไม่มีอะไร แต่ว่าไฟหน้าเนี่ยเป็นซีนอนด้วยนะครับ ตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวไปดูเครื่องอีกทีหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเล่นกันให้ชมดู อืมเครื่องดีครับ แรงดี ครับเครื่องไม่หลวมนะครับ ไม่มีไอไม่มีควันนะครับใช้งานต่อยาวๆนะครับ และทีนี้ราคาดีด้วยครับ อ่าเดี๋ยวมาดูภายในหัวเก๋งนะครับตัวนี้โรโบคอปไม่มีที่นอนนะครับ อ่าอุปกรณ์เดิมๆสวยๆ นะครับใช้งานต่อยาวๆเลยตัวนี้ เบาะนวมไม่ช้ำเลยนะครับคอนโซล นะครับ อ่ะขึ้นไปดู นี่ยังไม่ได้แมปนะครับผม ระบบใช้งานได้ทุกส่วนนะครับ ใครต้องการมาชมนะครับ เรียนเชิญนะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับหกเกียร์เดินหน้า โอเคหกล้อราคาถูกคุณภาพดีนะครับผม เอฟ อาร์ อาร์ ตัวนี้ตอบโจทย์นะครับใครต้องการหกล้อเข้าไปใช้นะครับตัวนี้พร้อมทะเบียนเนี่ยไม่ถึง ห้าแสนนะครับไม่ถึง นะครับผม ตัวนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์นะครับใครที่ต้องการรถบรรทุก คุณภาพดีนะครับ โอเคก็ใครสนใจนะครับมาดูรถได้นะครับเรามีหลากหลายโมเดลหลากหลายรุ่นให้เลือกนะครับผมทั้งฮีโน่ทั้ง Isuzu นะครับก็ปรึกษากันได้นะครับขอให้เรียนเชิญเข้ามานะครับศูนย์อะไหล่รังสิตใหม่ครั้งนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ